นาฬิกากำลังเดิน มันเดินไปโดยไม่รอผู้ใด เฉกเช่นเดียวกันกับชีวิตของเรา มันจะผ่านเราไปเร็วมาก กี่วันที่ผ่านมา กี่เดือนที่ผ่านมา และอีกหลายปีที่กำลังจะผ่านไป อย่าเสียเวลาอีกเลย จงใช้มันให้คุ้ม คุณรู้สึกยังไงที่ตื่นมาทุกๆวัน และยังไม่เข้าใกล้เป้าหมายที่ใฝ่ฝันเอาไว้ คุณไม่ได้ขยับไปไหนเลย คุณพอใจหรือเปล่า การจมปลักติดอยู่กับที่ไม่ก้าวหน้าไปไหน นี่คือสิ่งที่คุณจะต้องใส่ใจ แก้ไขมัน แล้วลุกขึ้น ก้าวต่อไป และความคิดของคุณนั้นจะไม่สำเร็จด้วยตัวของมันเอง เรื่องราวชีวิตของคุณจะไม่ถูกเขียนได้ด้วยตัวของมันเอง ภาระของคุณจะไม่หายไปด้วยตัวของมันเอง คุณจำเป็นจะต้องจัดการกับมัน และคุณจะต้องลงมือเดี๋ยวนี้ อย่ารีรออีกต่อไป อย่าคิดอีกต่อไป อย่าวางแผนอะไรซับซ้อนอีกต่อไป อย่าหาข้อแก้ตัวหรือเหตุผลอีกต่อไป อย่าหาเหตุผลเข้าข้างตัวเองอีกต่อไป เลิกซะ และลองก้าวไปข้างหน้าดู ทำอะไรสักอย่างดู ณ เดี๋ยวนี้ อย่าหาความอิ่มเอมใจ มันจะไม่มีการถอย ไม่มีแล้วที่เอาแต่ฝันกลางวัน คุณจะต้องชัดเจน วันจันทร์คุณจะทำอะไร วันอังคารคุณจะทำอะไร วันพุธคุณจะทำอะไร ได้เวลาประกอบเส้นทางความฝันด้วยตัวเองแล้ว และคุณจำเป็นที่จะต้องเร่งมือ เพราะเวลามันจะไม่รอคุณ สิ่งที่ตัดสินว่าคุณจะพลาดหรือไม่ มันคือเสี้ยววิเท่านั้น ตอนนี้คุณอาจจะช้าเกินไป คุณอาจทำมันง่ายเกินไป คุณอาจจะคิดเยอะเกินไป คุณจะต้องรีบลงมือ และชัยชนะก็จะมาหาคุณในไม่ช้า และปัญหาของคุณก็จะมาลายหายไป จงรีบใช้เวลาที่คุณมีให้ดี ก่อนที่มันจะไม่มีเหลือให้คุณใช้ ใช้มันในการทำชีวิตให้ดีขึ้น ใช้มันให้คุณไปได้ไกลมากขึ้น และที่สำคัญใช้มันอย่างไม่สูญเปล่า แบ่งปันสิ่งที่เรามี แบ่งปันสิ่งที่เรารู้ สู่จักรวาลโลกกว้าง เพราะถ้าเราไม่ทำ มันก็จะไม่มีใครมาทำแทนเรา เพราะเวลานั้นมีค่า จงอย่าทำให้มันเสียเปล่า จงใช้ชีวิตเหมือนว่าจะไม่มีพรุ่งนี้อีกแล้ว และความหมายของชีวิตคุณก็จะเปลี่ยนไป และมันจะเปลี่ยนไปตลอดกาล เมื่อคุณจากไปแล้ว เมื่อชีวิตคุณจบลงไป จงอย่าให้เหลือสิ่งที่ตัวเองอยากทำแต่ไม่ได้ทำไว้ในหัว อย่าให้ความฝันใดหลงเหลืออยู่ในตัวคุณ ใช้มันให้หมด ทำให้หมด จะไม่มีความเสียใจภายหลังแล้ว เมื่อชีวิตของคุณจบลง อยากให้คุณจากไปอย่างสมบูรณ์ที่สุด ไม่มีอะไรติดค้างคาอีกต่อไป จงทำในสิ่งที่ต้องทำ และหลังจากนี้ คอยเตือนตัวเองไว้เสมอว่า อย่าให้ตัวเองเสียเวลาอีกต่อไป